ช่วงนี้ติดตามนักข่าวพลเมืองนะคะ ที่ดินทำกินนั้นถือเป็นปัจจัยหลักในการดำรงชีวิตของเกษตรกร แต่ว่าหลายพื้นที่ก็ยังมีข้อพิพาทกับหน่วยงานรัฐ เช่นเดียวกับพื้นที่นำร่องโฉนดชุมชนที่บ้านไร่เหนือ อยู่ที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังค่ะ เกษตรกรที่นั่นกำลังขับเคลื่อนนโยบายร่วมกับขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรม หรือว่า Free Move ในการยื่นข้อเสนอไปยังรัฐบาลในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมือง เครือข่ายปฏิรูปที่ดิน เทือกเขาบรรทัดจังหวัดตรังค่ะ
จากมาตรการที่เจ้าหน้าที่เข้าตัดฟันต้นยางพาราของเกษตรกรรายย่อยในภาคใต้โดยไม่แยกแยะชุมชนดั้งเดิม ล่าสุด ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังมีคำสั่งให้ชะลอการตัดฟันต้นยางพาราในพื้นที่โฉนดชุมชนจังหวัดตรังออกไปหนึ่งเดือน พร้อมให้ชะลอการดำเนินคดีกับชาวบ้านในพื้นที่โฉนดชุมชน จากนั้นให้เข้าสู่กระบวนการของศูนย์ปฏิบัติการที่ดินระดับจังหวัด ซึ่งอยู่ภายใต้คณะกรรมการบูรณาการระดับชาติ
และอีกอย่างหน่วยงานเราคนเท่านี้ดูป่าตั้งกี่หมื่นไร่กี่แสนไร่เราก็รู้ ว่ามันเป็นไปได้ไหมทั้งในปัจจุบันและอนาคตเนี่ยมันจะเหมาะกันไหมสำหรับการเดินดูตรวจตราติดตาม สู้ๆประชาชนเนี่ยมาจัดตั้งองค์กรช่วยเหลือภาครัฐอย่างมีประสิทธิภาพไม่ดีกว่าหรือ
แม้จะมีคำสั่งคุ้มครองพื้นที่โฉนดชุมชนจากผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง แต่ชาวบ้านในพื้นที่นำร่องโฉนดชุมชนบ้านไร่เหนือ อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง ยังไม่คลายความกังวล เนื่องจากมีคำสั่งจากส่วนกลาง ประกาศว่าจะไม่ชะลอการตัดฟันต้นยางพาราของชาวบ้าน
กากวันแปลงนี้ก็เม็ดเม็ดอนาคต
ค่ะ
เพราะว่าความหวังก็อยู่ในแปลงนี้
ค่ะ
พอได้เลี้ยงครอบครัว
มันมี ยางอีจ่ายได้จ่ายได้กินเนี่ยถึงเราก็มาทำไรแต่ก็รู้สึกว่าเรื่องมัน มันมีหัวใจไว้ได้ บายใจ อยู่มานานเลยให้เขาให้ความเป็นธรรมกัน อย่าแต่ว่าให้ให้บุตรยานมาแต่ก็ไม่เงินโบราณ
การดำเนินนโยบายโฉนดชุมชนเดินหน้ามากว่าสี่ปี ซึ่งผลการดำเนินการมีพื้นที่โฉนดชุมชนที่ผ่านการรับรองสิทธิทางกฎหมายแล้วสองพื้นที่และมีพื้นที่นำร่องโฉนดชุมชน ซึ่งอยู่ระหว่างการขอใช้พื้นที่จำนวน ห้าสิบสาม พื้นที่ ในจำนวนนี้อยู่ในพื้นที่เทือกเขาบรรทัดจังหวัดตรัง ห้า พื้นที่ ปัจจุบันไม่มีการคุ้มครองพื้นที่โฉนดชุมชน เนื่องจากรัฐบาลยังไม่มีแนวปฏิบัติที่ชัดเจน และมีแนวโน้มที่จะใช้แนวทางใหม่ในการแก้ไขปัญหาที่ดิน ซึ่งอาจขาดการมีส่วนร่วมจากภาคประชาชน ส่งผลให้สิทธิชุมชนถูกละเลย ปัญหาการขับไล่ชุมชนดั้งเดิมออกจากเขตป่า ก็ยังคงเป็นปัญหาเรื้อรังต่อไปไม่รู้จบ นักข่าวพลเมือง เครือข่ายปฏิรูปที่ดินเทือกเขาบรรทัดจังหวัดตรัง รายงาน